ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทุกท่าน กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ วันนี้นะก็ตรงกับวันเสาร์ ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็เป็น วันหยุดกันสุดสัปดาห์ในญาติโยมแต่ละท่าน นะที่ได้มีโอกาสเดินทางมากันที่ สวนธรรมอารีนะก็ดีนะ หรือใคร ติดตามรับฟังเนี่ยผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ยก็ดี แล้วก็อาศัยวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย ในการประพฤติปฏิบัติ นะยกระดับจิตใจตนเองเนี่ยให้อยู่ในข้อปฏิบัติ ในเบื้องต้นนะก็ทานนะการให้ทานในเช้านี้เราก็ให้ไว้ดีแล้วนะ มีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรเนี่ยหมู่พระภิกษุสงฆ์ เรื่องของศีลเนี่ยก็ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยใคร มีโอกาสศีลแปดก็ศีลแปดได้นะวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย หรือว่าการที่จะปล่อยวันหยุดเนี่ยให้ไหลไปตามอำนาจกิเลสเนี่ยก็ ใช้วันหยุดอยู่กับธรรมะให้มากขึ้น ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะ ถ้าใครทำได้เนี่ยก็ สังเกตได้ว่าทุกข์ในจิตใจเรามันจะน้อยลงไปนะ ทีละนิดละนิด มีศีลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นข้องดเว้นไว้ก่อน ถ้าไม่เคยงดเว้นไว้เลยเนี่ย จิตใจเขาไม่รู้นะว่า อยู่แบบไหนแล้วมันทุกข์น้อยกว่า แต่ถ้าอยู่กันตามปกติเนี่ย การที่เราปล่อยจิตปล่อยใจเนี่ยปล่อยไปได้ง่ายนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่องงดเว้นไว้เนี่ย การ ไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาลก็ดีเนี่ย ไม่ดูการละเล่นต่างๆก็ดีเนี่ย ถ้ามีอะไรมาเป็นเครื่องงดเว้นไว้ตอนแรกเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าปกติเราไม่ได้ มีธุระอะไรเนี่ยก็ไปนะ ก็ไม่พ้นหรอกนะ ไปห้างไปร้านอาหาร ก็มันก็บางอย่างมันก็เกินนะ เกินความพอดีเราไป ก็ค่อยๆสังเกตดูนะ ถ้าจิตใจเราเริ่มเห็นแล้วว่า ปล่อยจิตปล่อยใจเนี่ยไปตามความอยากเนี่ย ซึ่งเจ้าคนอยากเนี่ยก็ไม่ได้อะไรไกลหรอกนะ ก็มีแค่จิตใจที่มันอยาก ไปถามกายดูก็ได้นะ กายอยากกินหรือเปล่า แต่บางทีอิ่มอยู่ตายแล้วเนาะ ท้องก็แน่นเนี่ย ไปบุฟเฟ่ต์เนี่ยเคยไหมโยม บุฟเฟ่ต์แล้วก็กินแล้วกินอีกนะ กินจนแบบว่าจะกินกันไม่ได้เนี่ย ก็ยังกินกันอยู่ ใจไม่ยอมนะ ใจกลัวไม่คุ้มนะ ก็ทำกันไปได้เนาะ อันนี้เนาะ ถ้าเราแยกกันเห็นนะว่าจริงๆร่างกายเนี่ย ก็ต้องการอาหารแค่นั้นนะ แค่นั้นมันก็เพียงพออยู่กับทั้งวันแล้วเนี่ย แต่บางทีเนี่ยคนอยากเนี่ยไม่ใช่กายนะ แต่ว่ากายนี่มันพูดไม่ได้นะสินะ ถ้าพูดได้เขาคงบอกไปแล้วนะว่าพอก่อน แค่นี้ก็จุกจะแย่แล้วนะ แต่แต่ว่าความติดใจในรสเนี่ย ติดใจในรสอาหารเองก็ดีเนี่ย ก็เป็นเรื่องของจิตใจทั้งนั้น ซึ่งความอยากตรงนี้มันก็ไม่เคยพอนะ มันเติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม เราอยากอะไรที่มันเรียบง่ายนะ แต่ก่อนมันก็พัฒนาไปได้ เริ่มเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้น เป็นอะไรที่มีมูลค่ามากขึ้นในค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นไป ก็ธรรมดานะ เราก็ค่อยๆลดลงมาก่อนก็ได้นะ ถ้าใครอยู่กับวิถีชีวิตที่มันเป็นไปเนี่ยด้วยความลำบากยุ่งยากอยู่แล้วนะ ใครเห็นโทษภัยก็ค่อยๆลดลงมา ก็ค่อยๆขยับไปเข้าสู่การเจริญภาวนานะ ยกระดับจิตใจนั่นแหละ การอยู่กับตัวเองเนี่ย อยู่บ้านเนี่ยก็อยู่ได้ใจไม่ทุกข์ร้อนนะ ถ้าใครเห็นแล้วว่าอยู่บ้านใจไม่ทุกข์ร้อนได้เนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าอยู่กับความสงบเป็นได้ระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่กับความสงบไม่เป็นเนี่ย เราจะแสวงหาความสงบ เราจะแสวงหาความสุขไปเรื่อยๆ ซึ่งความสุขคนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่เคยอยู่ที่บ้านนะ ไม่เคยอยู่ที่วัดเลย มันไปอยู่ตามห้างตามตลาดเนี่ย เราอยากจะไปทำอะไรล่ะ เราก็ไปกันตามนั้นนะ ไปดูหนัง ไปฟังเพลง ไปเข้าร้านอาหารอะไรที่เราอยากกินกันมาเนี่ย บางคนก็ลิสต์รายการไว้ก่อนเลยนะ ทั้งสัปดาห์เนี่ยว่าวันหยุดจะไปเนี่ย เนี่ยก็เราดูกันดีๆนะว่าเราอยากกันมาตลอดเนี่ย ถ้าเราหยุดอยู่เฉยๆได้บ้างเนี่ย เราก็จะเห็นนะนะว่าจริงๆชีวิตไม่ต้องมีอะไรที่มันยุ่งยากมากก็ได้นะ แค่อาหารมื้อเดียวมันก็อยู่ได้นะ ร่างกายมันอยู่ได้ ไม่ได้เจ็บป่วยเลยด้วย แค่มื้อเดียวเนี่ย พระพุทธองค์ท่านก็ยังสรรเสริญนะว่า มื้อเดียวเนี่ยง่ายนะ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเรียกว่าไม่มีเลย อาพาธน้อย กายเบาจิตเบาเนี่ยเป็นไปเพื่อการเจริญภาวนา ขวันหยุดทั้งทีเนี่ยก็มันให้ใช้ชีวิตอยู่ในฟากของบุญกุศลซะบ้าง บุญกุศลเนี่ยก็เป็นชื่อที่เป็นปลายทางนั่นนะ ปลายทางก็คือความสุขนั่นแหละ เหตุของบุญเนี่ย บุญเขาก็สร้างเหตุไว้อยู่ ทำบุญแล้วเหตุก็คือการชำระบาปนั่นแหละ จะเห็นได้ว่าถ้าใครทำบุญอยู่เรื่อยๆ ทำบุญอยู่บ่อยๆเนี่ย บางทีเรื่องอะไรที่มันทำให้ทุกข์ร้อนขึ้นมาในจิตใจเนี่ย มันไม่ค่อยนึกถึงนะ อันนี้แหละเป็นเหตุสำคัญของบุญเลย พอเรื่องที่มันไม่เดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยไม่มีเนี่ยบางทีความสุขมันเกิดขึ้นมาได้โดยปกติ เป็นสุขจากการไม่ได้มีอะไรมาเบียดเบียนจิตใจเนี่ย ไม่ใช่สุขจากการไปแสวงหาด้วยนะ สุขจากกามคุณนะก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่สุขจากความสงบเนี่ย ความไม่ต้องมีอะไรมากังวลจิตใจเนี่ย มากวนจิตใจเนี่ย มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เราก็ต้องค่อยๆสังเกตกันดู ซึ่งถ้าเราทำบุญไว้ดีแล้วเนี่ย สุขในปัจจุบันเนี่ยมันก็เกิดได้ทันทีนะ จะเห็นได้ว่าระหว่างที่ทำเนี่ย เรื่องอะไรที่มันเลวร้ายเนี่ย ใจไม่นึกถึงนะ เรานึกย้อนไปตอนเราใส่บาตรก็ได้เนี่ย เราคิดอะไรบ้างไหม ถ้าคิดเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วโยม แต่ว่าคิดอะไรในทางร้ายๆเนี่ยมีไหม แต่บางทีมันก็ไม่มีนะ บางทีอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยู่กับเนื้อกับตัวมากด้วยซ้ำ ไม่ได้อยู่กับสติมากแต่ใจไม่ทุกข์ร้อนเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่คนเราไม่ค่อยสังเกตกันนะ จะไปสังเกตกันอีกทีนึงก็ตอนว่ามันสุขมันทุกข์เนี่ยแหละ ซึ่งสุขแล้วมันก็เป็นสุขจากความเพลิดเพลินนะ มันเป็นสุขที่มันติดใจ มันไม่ได้เป็นสุขที่เราอยู่เฉยๆแล้วมันสุขได้เองเนี่ย อันนี้คนธรรมดาทำไม่ได้นะ ถึงเขาจะพยายามสังเกตยังไงก็ตามเนี่ย มันก็เกิดได้ยาก แต่มันมีอยู่นะโยม เราไม่ได้ทุกข์กันทุกขณะ ถ้าทุกข์กันทุกขณะเนี่ย ป่านนี้เราก็น่าจะป่วยกันไปแล้วนะ ซึ่งความทุกข์เองมันก็มีเรื่อยๆนะ มีมีมามาไปไป เป็นธรรมดา จะสุขจะทุกข์ก็ดีเนี่ยก็ไม่พ้นนะ จากกฎไตรลักษณ์นั่นแหละ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์เนี่ยมันทุกข์ก็คือสภาพที่มันแปรเปลี่ยน ไปได้ง่ายนะ มันทนได้ยากนั่นเอง คงสภาพเดิมได้ยาก แล้วมันก็แปรเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย ก็จึงบอกว่ามันเป็นอนัตตานั่นเองนะ มันก็เป็นสภาพที่มันถูกปรุงแต่งกันมาเป็นทอดๆนะ จะบอกว่าผลที่มันเกิดขึ้นณตอนเนี้ยเป็นเราเป็นของเรา มันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะ เพราะว่าเหตุปัจจัยเนี่ย ที่มันส่งให้ผลที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็มีอีกเพียบเลย แล้วเหตุปัจจัยนั้นๆเองเนี่ย มันก็มีย่อยไปอีก ว่าเหตุปัจจัยมันก็ยังมีอยู่ มีแต่ธรรมมันเป็นเหตุปัจจัยนะ ไม่ได้มีความเป็นสภาพเป็นตัวตนขึ้นมาเลย มันไม่ได้อยู่ดีๆเกิดขึ้นมาลอยๆ ตั้งขึ้นมาแบบว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ แล้วก็ต้องค่อยๆสังเกตกันไปนะ เมื่อเราทำบุญไว้ดีเนี่ย จิตใจอยู่กับความสุขความสงบเนี่ย พระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสไว้แล้วว่าผู้ที่ทำบุญไว้ดีแล้วเนี่ยก็มีความสุขทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าเนี่ย แค่โลกปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นผลกันแล้วนะ แต่ถ้าพูดกันถึงโลกหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่โลกอะไรไกลนะ มันก็โลกปัจจุบันเนี่ยแหละโยม โลกหน้าเนี่ย ถ้าปัจจุบันเรามีความสุขเนี่ย เราต้องไปคาดหวังไว้ว่า ในอนาคตเราต้องมีความสงบสุขด้วย แต่ถ้าบอกไว้เลยว่าไม่ต้องคาดหวังนะ มันก็ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเราทำเหตุไม่ดีเนี่ย เราต้องนึกไหมว่าในอีกสิบวินาทีข้างหน้าเนี่ย เราต้องมีความสุขหรือเปล่า ถ้าตอนเนี้ยเราอยู่ได้เรื่อยๆเนี่ย บางทีไม่มีเสียงพูดในใจมาเลยนะ จะสุขจะทุกข์นะก็ ปล่อยมันไปเถอะเนี่ย บางทีไม่ต้องพูดได้ซ้ำ เราก็อยู่ไปได้เรื่อยๆ นี่แหละก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะ เรื่องของการทำบุญไม่ดีเนี่ย ถ้าใครทำไม่ดีจิตใจมันก็มีความสุขนะตั้งแต่ตอนนี้นะ ไม่ต้องรอกันตอนตาย ซึ่งถ้าสุขมาตอนนี้เนี่ย ตอนตายก็ไม่ต้องแสวงหาอยู่ดีนะ เพราะว่าผลเหตุผลต่างๆเราก็ได้ทำไว้ดีแล้วนั่นเอง แต่วันนี้ก็จะมีตัวอย่างเรื่องราวนะของอุบาสกท่านหนึ่งนะในสมัยพุทธกาล นะเขาก็มีชื่อว่าธรรมิกะอุบาสกเนี่ย เขาก็เป็นชาวเมืองสาวัตถีนะ เกิดมาในครอบครัวที่ดีเนี่ย มีฐานะที่ดี ตัวเขาเองเนี่ยก็ มีบริวารมากนะ มีบริวารกันถึงห้าร้อยคนด้วยซ้ำ ก็มากไปกว่านั้นอีก ก็คือบริวารของเขาเองเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็มีบริวารไปอีกห้าร้อยคน ก็ถ้าเรียกว่าก็เหมือนเป็นเจ้าเมืองในเมืองเลยแล้วกันนะ ถ้าพูดถึงธรรมิกาอุบาสกท่านนี้เนี่ย บริวารก็มีมากเนี่ย บริวารของบริวารก็มีไปอีก นะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ เรียกว่ามีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วกันนะ ก็หมั่นที่จะทำบุญให้ทานอยู่เรื่อยๆ มีบุตรเจ็ดคน มีธิดาอีกเจ็ดคนเนี่ย ก็ภรรยา ก็หมั่นเชื้อเชิญนะคนในครอบครัวเนี่ย มีโอกาสในทุกๆวันเนี่ย ก็ทำบุญให้ทานกันในแต่ละโอกาส แต่ละวันเนี่ยก็ไม่เคยขาดเลยนะ ทานอะไรที่พอจะทำได้ ซึ่งทานในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีมากอยู่ บางทีก็เรียกว่าถวายทานเป็นทั่วไปบ้าง เป็นสังฆทานบ้าง หรือทานนั้นเจาะจงบ้าง เจาะจง บางทีก็ไม่ได้เจาะจงถึงขั้นนั้นเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นสลากพัดเนี่ย ก็ให้ทานกันด้วยสลากนั่นแหละ ให้พระภิกษุท่านมาจับสลากดู แล้วก็ สลากว่าไว้อย่างไรเนี่ยก็ถวายไปตามนั้นเนี่ย หนูก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ กึ่งๆจะเป็นสังฆทาน แต่ก็มีทานอีกหลายแบบด้วยกันนะ ทานที่เขาถวายเจาะจงแก่ ภิกษุผู้เป็นอคันตุกะบ้างนะ ภิกษุผู้ที่มาจากที่อื่น หรือภิกษุผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เรียกว่าทานทุกประเภทที่เขาจะนึกถึงได้ในยุคนั้นเนี่ย ท่านธรรมิกาอุบาสกเนี่ยก็ถวายทุกวันนะ วันละหนึ่งอย่างเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยถวายครบแล้วก็ทำอยู่เรื่อยๆ ก็เขาก็ดำเนินวิถีชีวิตในการสละให้ทานเนี่ย นำครอบครัวให้รู้จักการให้การแบ่งปันเนี่ยอยู่ตลอดนะ ก็ทำไปแบบเนี้ยก็จนมาถึงวันหนึ่งเนี่ยที่ ร่างกายเขาก็ค่อยๆเจ็บไข้ได้ป่วยไป เรียกว่าก็ค่อยๆแก่ชรากันไปนะ อายุไขก็มากขึ้น เนี่ยชีวิตก็เจ็บไข้ได้ป่วยใกล้ความตายกันไปทีละเล็กละน้อย เนี่ยเมื่อได้เห็นสภาพร่างกายตนเองเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ยก็จึงบอกให้ลูกให้หลานเนี่ยเขาไป นะกราบทูลนะที่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าท่าน ว่าจะขอนิมนต์นะพระสงฆ์มาหน่อย จะแปดรูปก็ได้สิบหกรูปก็ได้เนี่ยถ้า แล้วแต่ที่พระคุณเจ้าจะเมตตา พระพุทธเจ้าท่านก็ได้นะส่งพระสงฆ์มาเนี่ย ก็มาถึงบ้านแล้วพระภิกษุสงฆ์ท่านก็ เข้าไปนั่งประจำที่เนี่ยอาสนะที่ท่าน ธรรมิกาอุบาสกท่านได้คนใช้เขาเตรียมไว้ให้เนี่ย แล้วก็นั่งรายล้อมเตียงนอนเนี่ยของท่านอุบาสกท่านนี้ ก็ พระภิกษุท่านก็ถามว่าเป็นอย่างไรล่ะอุบาสกนะพระอุบาสกท่านก็บอกว่า ก็ตอนนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะฟังการสาธยายธรรม นะท่านพระภิกษุก็ได้ถามว่าท่านอยากจะฟังในเรื่องไหนล่ะ ท่านธรรมิกาอุบาสกก็ได้กล่าวไปว่าท่านก็อยากฟังนะเรื่องของสติปัฏฐานสี่ ก็เพราะว่าธรรมหมวดนี้นี่ก็เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าในทุกๆพระองค์เนี่ยท่านก็ไม่เคยละเว้นนะ ที่จะแสดงไว้ในพระศาสนาเนี่ย แต่ก็ระหว่างที่พระสงฆ์ท่านก็ได้รับคำนะก็ทำการสาธยาย ไปนะเรื่องสติปัฏฐานสี่เนี่ย ระหว่างนั้นเองเนี่ยท่านอุบาสกเนี่ยท่านก็ได้เห็นนะว่าณตอนนี้เนี่ยข้างนอกบ้านเนี่ยก็ได้มี รถนะก็เป็นรถของทิพย์นี่แหละเป็นของเทวดา เขามารอกันอยู่เนี่ยมารอรับท่านอุบาสกไป ก็มากันได้สวรรค์นะถ้ามีหกชั้นแล้วกันนะ ก็แต่ละชั้นเนี่ยก็ส่งตัวแทนกันมาเลยแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยรวมแล้วก็มีหกคันด้วยกันแล้วก็มีหัวหน้าอยู่ หัวหน้าที่เป็นเทวดาก็ประจำอยู่หน้ารถนี่แหละ ซึ่งเทวดาแต่ละคนเนี่ยแต่ละองค์เขาก็ เนี่ยเรียกเชิญนะว่าท่านอุบาสกเนี่ยท่านมาเกิด ในภพในของตนเองเถิดแต่ละภพเขาก็เชื้อเชิญนะ เพราะว่าท่านอุบาสกเนี่ยก็คงทำบุญไว้เพียบพร้อมนะ ถ้าจะไปที่แห่งไหนเนี่ยก็คงไปได้ นะแต่ละเทวดาแต่ละองค์เนี่ยท่านก็เชื้อเชิญไป เมื่ออุบาสกได้ยินแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเทวดามาแบบเนี้ยจะเป็นการขัดขวางการฟังธรรมของตัวท่านเองนะ ก็จึงบอกเทวดาเหล่านั้นไปว่าเนี่ย นะหยุดก่อนนะหยุดก่อนนะ แต่คนที่ได้ยินเนี่ยเทวดาเขาก็ได้ยินอยู่นะแต่ว่า เวลาอุบาสกเขาพูดมาเนี่ยพระสงฆ์ท่านก็ได้ยินด้วย ท่านก็ได้ยินว่าเอาหยุดก่อนหยุดก่อน เมื่อได้ยินแบบเนี้ย พระสงฆ์ท่านก็ไม่กล้าสาธยายธรรมต่อนะ ก็นึกว่าอุบาสกท่านเนี้ยบอกให้เราหยุด นะเมื่อได้ยินแบบนี้นะพระสงฆ์ท่านก็บอกว่านะสงสัยจะยังไม่ใช่การนะที่จะแสดงธรรม ก็จึงลุกจากอาสนะไปแล้วก็กลับบ้านไปก่อนกลับเอ้กลับไปที่วิหารนะพระสงฆ์ท่านก็กลับที่วิหารไป ในเมื่อลูกหลานนะบุตรเจ็ดคนธิดาเจ็ดคนเนี่ย ได้เห็นนะผู้เป็นพ่อเนี่ย ที่ปกตินะเขาก็มีอัธยาศัยในการที่จะฟังธรรมเนี่ยแต่มาวันนี้เนี่ยสงสัยว่าจวนจะใกล้ตายเต็มทีนะ ก็จึงไล่ให้พระสงฆ์กลับไปเนี่ยก็ มาร้องไห้กันเนี่ยโอดครวญกันเลยว่าสงสัยพ่อเราก็คงใกล้จะตายแล้วนะนะ ธรรมดาคนที่กลัวตายเนี่ยก็คงแสดงท่าทีอาการแบบนี้แหละ เนี่ยเมื่อได้ยินลูกร้องไห้เนี่ยลูกหลานเขาร้องไห้เนี่ย ท่านอุบาสกก็ได้กลับมารู้ตัวอีกทีหนึ่งอ้าวทำไมลูกหลานเรามาร้องกันแบบนี้ล่ะ ก็จึงบอกไปนะว่าเมื่อกี้พ่อเนี่ยเพิ่งจะบอกให้พระคุณเจ้าทั้งหลายเนี่ยที่กำลัง สาธยายพระธรรมอยู่เนี่ยบอกว่าให้หยุดให้หยุดเนี่ย พระคุณเจ้าท่านก็ได้กลับไปที่วัดแล้วเนี่ย ก็เกรงว่าเนี่ยพ่อเราใกล้จะตายนะก็จึงร้องไห้คร่ำครวญกัน นะตัวอุบาสกเองก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะเมื่อกี้เนี่ยมีเทวดาเข้ามา รอเนี่ยมาเชื้อเชิญเนี่ยตัวพ่อเนี่ยให้ไปเกิดในภพของเขาเนี่ย ก็ตัวพ่อเองก็กลัวว่าเทวดาเนี่ยเขาจะมาขัดขวางขัดขวางการฟังธรรมเนี่ย ก็จึงได้บอกกล่าวไปว่าเนี่ยให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้หยุดกันก่อนแต่ตัวข้าพเจ้าเองก็จะได้ฟังธรรมต่อ ก็กลับมารู้ตัวอีกทีเนี่ยพระสงฆ์ท่านก็ได้กลับไปแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ เทวดานะก็มากันเพียบพร้อมเลย ตัวท่านอุบาสกเนี่ยก็จิตใจก็แช่มชื่นเบิกบานอยู่ในธรรมอยู่แล้วนะ ไม่ได้คนที่ต้องมาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเนี่ยบุญก็ทำมากันตลอดชีวิต ก็เมื่อได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็ได้ถามลูกไปนะว่า เนี่ยเทวดาก็มากันทุก ชั้นเลยเนี่ยตัวพ่อเองเนี่ยจะไปชั้นไหนดี ตัว ลูกหลานเองก็กล่าวไปนะว่า ไปชั้นดุสิตสิพ่อเนี่ยเพราะว่าบรรดาแล้ว ก็เป็นชั้นที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแม้แต่เป็น ผู้ที่เป็นพระพุทธมารดาพระพุทธบิดาเนี่ยเขาก็ได้อาศัยกันอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้เนี่ย ก็เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้วเนี่ยก็จึงกล่าวไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวตัวพ่อเองเนี่ยก็จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วกันนะ แต่ลูกหลานเองก็ไม่ต้องกังวลอะไรเนี่ยก็จงหมั่นทำบุญให้ทานเป็นปกติเถิดเนี่ยก็จะได้เจอกัน ก็เศรษฐีนะท่านอุบาสกท่านนี้เนี่ยก็ได้ละจากอัตภาพนั้นไปเนี่ย ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตจริงๆเนี่ยก็มีบริวารมากเลย เป็นเทพธิดาบริวารแล้วก็มี วิหารอันเป็นทิพย์เนี่ยก็มารออยู่ก็เรียกว่าคงสั่งสมเหตุปัจจัยไว้ดี ในเมื่อเหตุการณ์ก็ตัดกลับไปเนี่ย เมื่อบรรดาพระภิกษุสงฆ์นาทีเพิ่งกลับ มาจากบ้านของอุบาสกท่านนี้เนี่ย เมื่อไปพบเจอพระพุทธเจ้าท่านเนี่ยก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะ ว่า เหตุการณ์มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะพระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าแล้วท่านเศรษฐีล่ะ นะตอนนี้ท่านได้ฟังธรรมแล้วหรือเปล่านะ พระภิกษุสงฆ์ท่านก็บอกว่าก็ได้ฟังธรรมไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่จบเนี่ยท่านก็ไล่กลับออกมาก่อน พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่านะจริงๆแล้วเนี่ยท่านเศรษฐีเนี่ยท่านอุบาสกผู้นี้นะเขาก็ไม่ได้ไล่มาหรอก จริงๆที่เขาบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเนี่ยเขาบอกว่าที่พวกเทวดาเนี่ยให้หยุดกันก่อนนะตัวท่านก็ตั้งใจที่จะฟังธรรมกัน ก็เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วพระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นแบบนั้นหรอพระพุทธเจ้าข้าเนี่ยพระพุทธองค์ก็บอกว่าก็ใช่แบบนั้นแหละ แล้วทีนี้พระสงฆ์ก็ได้ถามต่อไปอีกว่า แล้วท่านอุบาสกท่านนี้เนี่ยเขาได้ไปบังเกิดในภพไหน พระพุทธองค์ท่านก็จึงได้บอกไปนะว่า ก็ณตอนนี้เนี่ยท่านอุบาสกเนี่ยก็ได้ไปบังเกิดในดุสิตพิภพนะ ฝ่ายพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จึงแช่มชื่นใจมานะว่า แม้บรรดา ความเป็นอยู่นะที่ท่านได้บังเกิดในตระกูลเนี่ย ก็มีหมู่เครือญาติมาแวดล้อมเลยเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ย เหตุปัจจัยท่านกระทำไว้ดีแล้วนะ แต่ท่านก็ยังมีโอกาสได้ไปเกิดในภพนั้นจะเป็นสุขอีกเนี่ย ก็จึงเป็นที่มาที่ไปนะว่า เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสไว้นะว่า คนที่เขาไม่ประมาทเนี่ยหมั่นทำบุญกันในภพนี้เนี่ย ก็ย่อมมีความสุขอยู่ในภพนี้นะและก็ภพหน้าด้วยเนี่ย ก็เป็นสาระสำคัญนะที่เรามาใช้ปฏิบัติกันได้ในชีวิตจริงเหมือนกัน ก็ถ้าความเป็นอยู่เราดีแล้วนะเราหมั่นให้ทานไปเนี่ย จิตใจเราสงบร่มเย็นกันตั้งแต่ปัจจุบันเนี่ย ภพหน้าเนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยจากภพนี้ เราลองนึกย้อนดูก็ได้ว่าณตอนเนี้ยเราฟังธรรมกันไปเนี่ย จิตใจบางทีไม่ได้มีความทุกข์นะ อันนี้เลยก็นะว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งเนี่ยแค่มันไม่มีทุกข์เนี่ยมันก็เป็นกุศลแล้วนะ บางคนอาจจะเข้าใจว่ากุศลเนี่ยต้องหมั่นเพียรกันทำซึ่งก็ถูกเหมือนกันนะเรามีเหตุปัจจัยที่ทำได้ตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย ก็พึงกระทำอยู่แล้วนะเพราะว่าจิตใจที่กระทำไปเนี่ย ใจไม่ทุกข์ร้อนนะแล้วถ้าทำไปหลังที่จะทำด้วยเนี่ย ใจก็ไม่ทุกข์ร้อนเนี่ยถ้าใจไม่ทุกข์ร้อนแล้วเนี่ย เบื้องปลายในโลกหน้าเนี่ยเราก็รู้ได้เลยว่า ใจเราไม่ทุกข์ร้อนนะแต่ว่าความละเอียด ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราได้กระทำไว้นั่นแหละ ก็แค่มองกันที่ปัจจุบันดีกว่านะถ้าปัจจุบันเนี่ยเหตุแห่งความทุกข์มันไม่มีเนี่ย มันจะไม่มีได้ก็ด้วยการทำกุศลเนี่ยให้ถึงพร้อมเนี่ยนะ การทำบุญในแต่ละแง่มุมเนี่ยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ย สิ่งนี้เป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้วนะ เป็นบุญก็คือว่ามันก็ชำระล้างบาปไปได้ มันแทนที่บาปที่มันคอยจะเกิดขึ้นมาในจิตใจ แล้วทำให้ใจเราเนี่ยไปทุกข์ร้อนนะไปเดือดเนื้อร้อนใจกับความคิดที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย ก็อยู่กับบุญอยู่กับกุศลเนืองๆเนี่ยใจก็มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องหวังแล้วนะว่าโลกหน้าจะเป็นอย่างไร เอาแค่ปัจจุบันเนี่ยมันดีแล้วนะ โลกภายหน้าก็เป็นเหตุจากปัจจุบันเนี่ยแหละนะก็พึงระลึกไว้ว่ามีวันหยุดทั้งทีเนี่ยก็มันเจริญอยู่ในลู่ในธรรม ในทางธรรมนะ ก็มาอยู่แบบนี้นะ ใจก็ไม่ทุกข์ เมื่อใจไม่ทุกข์ก็ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรให้มาก ก็ปฏิบัติยกระดับจิตใจกันอยู่เนืองๆเนี่ย ความสงบเป็นเหตุนะ เราจะเห็นได้เองว่า แม้ความสงบอันเล็กน้อยเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าจิตใจเราสงบตั้งมั่นไว้ดีเนี่ย ทุกข์แค่นิดหน่อยเนี่ย มันก็เห็นได้มากเลย แล้วทุกข์อันเล็กน้อยนะ ก็จะเห็นเลยว่า แค่นิดเดียวเนี่ย ก็ทุกข์กับเรากับเรามากแล้วนะ แต่ทีนี้ก็ค่อยๆยกระดับจิตใจกันต่อไปนะ ในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้